สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เป็น FC ของ Buddy Marine นะครับ หลายคำถามแล้วก็หลายคำตอบที่ได้จากคุณลูกค้า วันนี้มีโอกาสดีนะคุณผู้ชมได้มารีวิวเจ้า เรืออีกหนึ่งโมเดลที่เป็นกระแสและก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ ตอนนี้นั่นก็คือ เรือแบรนด์ไทย ยี่ห้อแอสด้าประดิษฐ์ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ วันนี้นะ อากาศดีฝนไม่ตกก็เลยจะมาพาชมเจ้าตัวเรือลำนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น Speed Pro 420 นะครับ ที่ร่วมกันออกแบบแล้วก็พัฒนากับช่างแอดเชียงใหม่ ถือว่างานในระดับ เทียบได้ในระดับ high-end เลยก็ว่าได้ ทุกคนย่อมรู้จักดีกับผลงานของน้องเขา แต่ณขณะนี้เนื่องจากคิวเรืออาจจะดู ยาวแล้วก็การจับจองอาจจะค่อนข้างที่จะช้านิดนึง แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ใครที่ยังไม่ตัดสินใจหรือตัดสินใจ ถ้าคุณรอได้ หรือรอไม่ได้คุณมาดู ตัวเรือลำนี้ สวยงามมากๆลำนี้ขนาด 14 ฟุตนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งทั่วไปอย่างเช่น MotorGuide นะฮะ MotorGuide นี่ก็ใช้เป็นของ MotorGuide เป็นแบรนด์ดังระดับ โลกเหมือนกันใช้งานดี high touch สูงดีเยี่ยม ต่อมา ส่วนควบอย่างอื่นก็ขึ้นอยู่ที่งบประมาณของคุณลูกค้าตั้งไว้ หรือจัดทำแบบครบเซตแบบพร้อมใช้เราก็มี choice ให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นป้อมขับของแบรนด์ดังของคิมเปิลนะครับ ตัวนี้ เอามาผสมผสาน balance กันแล้วออกมาสวยงาม รูปหลังคา เครื่องยนต์เบาะนั่ง หรือทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นอุปกรณ์ส่วนควบที่ใส่ไปในเรือลำนี้ ผ่านมาตรฐาน ระดับที่เรียกได้ว่ามีการรับประกันหลังการขาย คุณผู้ชม มันจะมีเรือไม่กี่แบรนด์นะครับ ที่สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอเดียการออกแบบ เรื่องอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ รวมถึงเครื่องยนต์และสมรรถนะ ที่คุณลูกค้าสามารถ ออกไอเดียร่วมกับช่างได้ ส่วนใหญ่การใช้เรือ ก็จะมีหลายประเภทหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับสถานที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเขื่อน งานคลอง หนองบึงก็สุดแท้ แต่คุณผู้ชมจะถนัด แต่วันนี้ ผมยินดีนำเสนอเจ้านี่ ครอบคลุมทุกมิติการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานเขื่อน งานคลอง แล้วก็รวมอีกถึง หลายหมายที่ทุกท่านปรารถนานะฮะ ลำนี้ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินกับไซส์ขนาด 420 14 ฟุตนะคุณผู้ชม 14 ฟุต คุณลูกค้าเจ้าของเรือท่านนี้เลือกใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 70 แรงม้าก็ถือได้ว่าลงตัวทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเอาไปนำไปใช้งานแบบซิ่งซิ่งเปี่ยวๆคนเดียว หรือแบกสัมภาระ รวมถึง ขับท่องเที่ยวสันทนาการทั่วไป มันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์มากๆ ดีแล้วก็สวยงามเลยแหละ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ส่วนควบที่คุณลูกค้าเลือกใช้กัน ตัวนี้เราก็จะใช้ อุปกรณ์ตกแต่งอย่างเช่น เป็น jack plate นะครับ jack plate ยืดระยะจาก 420 เป็น 430 เพื่อให้ performance ของเรือออกมาได้อย่างเต็มที่ พวงมาลัยเป็นแบบ power hydraulic power เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลแล้วก็กระชับฉับไว ในส่วนของ เบาะหรือ ห้องขังเหยื่อ ห้องขังปลาเราก็จะมีให้ลูกค้าพื้นแบสทั้งหมดเป็นงานขึ้นจากอลูมิเนียม เกรดดี ขึ้นตามรูป ขึ้นตามแบบที่คุณลูกค้าเลือก ในด้านของการวางตำแหน่งหรือจัด balance ตัวเรือ เราจะเป็นผู้เซต ก่อนแล้วก็ test ทดสอบลงน้ำ จนจะได้มาตรฐาน รวมถึง ระบบต่างๆก่อนส่งถึงมือลูกค้านะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเราให้มาชมไซส์ ขนาด 420 ก่อน ส่วนไซส์เล็กไซส์ใหญ่ หรือเรือลำไหนที่ประกอบอยู่ณตอนนี้ ผมและทีมงานจะออกมารีวิวให้แบบ อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยนะครับกับผมโชติบัดดี้มารีนแล้วก็เพจบัดดี้มารีน ส่วนเบอร์ติดต่อหรือทักท่านใดอยากทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าพี่เรือสเปคแบบนี้ต้องควรกับเครื่องแบบไหนอะไรยังไงทักเข้ามาได้คุณผู้ชมไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไว้ข้างนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนวันนี้ เดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่ลำหน้าสนุกแน่นอน ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ